อันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ จะเป็นรุ่น Cab 4 1.9 LDA นะฮะสีเทา แลมโบนั่นเองนะครับ ซึ่งคันนี้นะฮะเราก็ทำการตกแต่งนะครับ ตาม step ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ลูกค้าอยากให้เราแต่งแบบไหนไซหวันจัดให้หมดครับ แต่คันนี้นะฮะพิเศษตรงที่ว่าเป็นแม็กสีดำนะฮะหยอดแดงครับ TE นะครับ ก้านดำเงานะครับหยดแดง ซึ่งคันนี้ทำการตกแต่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจัดทรงนะครับ หน้า2หลัง3นะฮะ พร้อมยางนะครับ245 275นะครับขอบ18นั่นเองนะครับ คันนี้จะสวยยังไงนะฮะ จะโดน ตา ลูกค้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ เชิญครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรถที่ผมพาไปชม Cab 4 1.9 LDA นะครับ ไฟหน้า Daylight พร้อมโปรเจคเตอร์นะฮะไฟท้าย LED นะครับ พร้อมจัดทรงคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก TE ขอบดำนะฮะ TE ดำเงานะครับหยดแดงนะครับ จัดทรงที่หลัง 3 นิ้วหน้า 2 นิ้วนะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนชอบรถ แต่งสไตล์นี้อยากได้นะฮะไปใช้นะครับไปขับนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาที่เบอร์ผมนะครับ หรือทักไลน์หรือทักมาในเพจก็ได้นะฮะหรือคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับ มีช่องทางให้เลือกนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากได้ รุ่นอื่นที่ไม่ใช่รุ่นนี้ก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ